สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจังใดกันเนาะจ้าสบายดีกันบ่มื้อนี้จะพามาเปิดถุงตลาดกันนะอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจ่ายไปหลายนะได้ของมาเท่าเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแต่ได้ของมาเท่าเดิมเพราะว่าของอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในเมืองที่อยู่จังหวัดที่อยู่นี่เนาะเขาปรับราคาขึ้นกันแล้วเด้อจ้าเพราะว่ารัฐที่ข้อยอยู่เนี่ยนิวเม็กซิโกเนาะเขาก็ปรับค่าแรงงานขึ้นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยปรับของขึ้นนะของได้เท่าเดิมแต่ว่าอืมปริมาณเท่าเดิมนะจำนวนเท่าเดิมราคาเพิ่มขึ้นนะมาเบิ่งกันเลยอันนี้ซีเรียลเด้อจ้ะพระเอกเพิ่นก็สิกินอาทิตย์หนึ่งนะซีเรียลนะแล้วก็สิเป็น food ไอ้เนี่ยเด้อจ้ะไอ้ fruit snacks นะอ่าเพิ่นก็สิกินของเพิ่นอาทิตย์หนึ่งเด้อจ้ะกล่องหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเลยนะสิเป็นเล่เด้อจ้ะเล่ตัวเนี้ยก็เป็นแบรนด์ของ Walmart เนาะถุงนี่ก็สองเหรียญหรือสามเหรียญพู้นนะ <laughs> ห้าสิบบาทพู้นเด้ถุงเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้เพิ่นก็สิกินของเพิ่นอ่าอาทิตย์กว่าๆห่อไปให้เฮ็ดงานนำกลับมาเลิกเฮ็ดงานเพิ่นก็สิมากินก็ซื้อแอปเปิลมาห่อปิ่นโตให้เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะลูกก็กินนำเดะแอปเปิลแดงไปร้านเอเชียก็ไปได้ของมาแค่สามสี่อย่างเด้อจ้ะถั่วงอกถั่วงอกจากแปดสิบเก้าเซนต์ขึ้นเป็นหนึ่งดอลแปดสิบเจ็ดเซนต์ <laughs> คักบ่พริกถุงละไอ้ถุงละสี่เหรียญเด้อจ้ะสี่เหรียญสิบห้าเซนต์พู้นเด้อคิดเป็นเงินไทยนี่ก็แพงอยู่เด้มะขามเด้อจ้ะอยากได้มะขามเปียกมาคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็พริกแล้วก็เกลือเด้อจ้ะแค่เนี้ยแซ่บน้ำลายแตก <laughs> ก็ไปได้ผงทำแหนมมานะได้ผงทำแหนมมาสองถุงผงทำแหนมนี่ก็ขึ้นเด้อจ้ะขึ้นมายี่สิบเซนต์ก็ไปได้มาม่าตัวนี้มาราเมนตัวใหม่หรือเปล่าจ๊ะอ่าราเมนเพิ่นว่าตัวใหม่บ่ข้อยคิดว่าตัวใหม่นะเผ็ดกว่าเดิมอ่าน่าจะถุงละหกเหรียญมีอยู่ห้าถุงนะจ๊ะ <laughs> ก็ไปได้ตัวนี้มาเพิ่ม ไอ้ตัวเนี้ยเด้อจ้า เพิ่นสิเอามาขัดพรมเนาะ เพราะว่า อ่า จะเตรียมตัวย้ายกันเด้อจ้า แล้วทีเนี้ยก็สิขัดพรมนะ อ่า เพราะว่าบ้านที่อยู่เนี่ยมันเป็นพื้นพรม นี่ก็สิเป็น snacks ของเมลินาเด้อจ้า สาหร่ายนะ ซื้อมาให้นาง บ่รู้ว่าถุงเท่าใดเด้อจ้า ผักก็น้อยลงน้อยลงเด้อ <laughs> ผักมันหดโต <laughs> ราคาส่ำ ราคาส่ำเก่า เออ ผักหดโต <laughs> แต่ก่อนเนี่ยห่อใหญ่ ห่อใหญ่ใหญ่ อันนี้เมลินาเพิ่นมักกินเด้อจ้ะ กำลังถูก ตัวเนี้ย เพิ่นมักหลาย พ่อเพิ่นก็เลยเอามาให้ หมากแตงได้มาสองหน่วย ได้หมากแตงมาสองหน่วย ไอ้สองหน่วยนี่ก็แพงอยู่เดะหมากแตงเนี่ย <laughs> แต่ว่าเราปรับไอ้ค่าแรงงานมันขึ้นเนาะ ของมันก็เลยต้องขึ้นตาม ก็ยังว่าล่ะ ก็ลองซื้อทูน่าเด้อจ้า ทูน่านี่มาจากประเทศไทยพู้นเด้อจ้า ไอ้ แต่ก่อนเพิ่นซื้อมาให้ข้อยเนาะ มันเป็น product ประเทศไทย แต่บ่รู้ว่าตอนเนี้ยมันเป็น product ของประเทศหยังเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนประเทศเฮ็ดหรือเปล่านะ แต่ว่าแซ่บอยู่เด้อจ้ะ แซ่บอยู่ ทูน่าเนี่ย ซื้อจากตลาด Walmart เด้อจ้ะ ตัวนี้ข้อยซื้อมาล้างจาน <laughs> สองเหรียญพู้นเด้อจ้ะ สองเหรียญได้สี่อัน หกสิบบาท เจ็ดสิบบาทพู้นเด้อ สองเหรียญกว่าๆ ไอ้ทูน่านี่ก็หนึ่งดอล อ่า หนึ่งดอลยี่สิบสี่เซนต์นะ ถุงละสามสิบสี่สิบพู้นเด้อน่ะ ถุงน้อยๆ น้ำตาล เพราะว่าเลาชอบเฮ็ดข้าวต้มบ้านเลานั่นแหม แล้วก็ผสมใส่กับน้ำตาล อะ ไก่ อกไก่ แพ็คละสิบเหรียญ เพิ่นก็ซื้อมา ข้อยก็แจมนำเพิ่น อ่า อาทิตย์หนึ่งเนาะ มัน มันหลายโพดอะนะ ก็เลยแบบเอาไปเฮ็ดไก่หยองแหน่ ไปเฮ็ดลูกชิ้นแหน่ <laughs> ถ้าเลากินแบบคักคักอะ เลาได้กินแค่สามชิ้นแค่นั้น <laughs> เออ แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเด้อจ้ะ เฟรนช์ฟรายนี่มีแบบแบบกลมๆนะ แล้วก็มีแบบยาวๆด้วยจ้ะ ก็ซื้อมาแบบแตกต่างกัน แล้วก็หมูบดนะ หมูบดนี่อยู่ห้าเหรียญกว่าๆนะ อ่า ได้กี่พาวเนี่ย ได้พาวครึ่งเด้อ ได้พาวครึ่งนะ เบิ่งสดๆเลยเด้อจ้ะ หมดวันที่สิบสามข้อยสิเอามาเฮ็ดไส้กรอก อยากกินไส้กรอก ก็เลยจะมาเฮ็ดไส้กรอกนะ แล้วก็ส้มเขียวหวานบ้านเพิ่นเด้อจ้ะ เบิ่งว่าเขาเอิ้นอิหยัง เฮาสิเอิ้นส้มเกี้ยงกันแม่นบ่ เออ บ้านเพิ่นเอิ้นว่ามาดารินเด้อจ้ะ มาดารินนะ มันบ่ถึงกับส้มเด้อจ้ะ ถ้าว่าส้มต้องส้มหน่วยใหญ่ๆอะ <laughs> ผัวข้อยไปเอามาให้เบิ่งเนี่ย คือส้ม ส้มหน่วยใหญ่ๆ อันเนี้ยลูกน้อยๆเขาเอิ้นมาดาริน บ้านข้อยเอิ้นบักเกี้ยง <laughs> บ้านข้อยเอิ้นบักส้มเกี้ยง <laughs> บักส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้งก็ว่าไปนะ เป็นหัวเราะว่าซั่น แล้วก็อันเนี้ยขนมปังเนี่ยสิได้อาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าข้อยอ่าเฮ็ดแบบอ่าชีสกริลให้เพิ่นเด้อจ้ะ สิบ่ได้ถึงอาทิตย์ดอก <laughs> เลามักกิน เฮ็ดให้เมลิน่าแหน่ เฮ็ดให้ลูกแหน่ อันนี้ข้อยลองซื้อมาเด้อ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะข้อยเป็นรังแค ตอนเนี้ยข้อยก็เป็นรังแคแล้วก็ผม ผมร่วงนำ ข้อยก็เลยมาใช้ตัวนี้เด้อจ้ะ รังแคหาย แล้วก็ผมขึ้นมาเยอะ เจ้าเบิ่งหัวข้อยตอนเนี้ย หัวข้อยล้านเดะเนี่ย <laughs> ต้องเอาผมข้างๆมาปิดตรงกลาง หัวข้อยล้าน <laughs> ข้อยสิรวยแล้ว เออ กะตัวนี้เป็นซอสสปาเกตตีนะสำเร็จรูป เรามักกิน แล้วบ่มีน้ำตาลเยอะ ไก่ตัวนี้นะจ้ะ จะซื้อมาให้เลากิน เพราะว่าอ่าเฮ็ดให้เลากินกับเบอร์เกอร์ แล้วก็สลัดให้เลาไปเฮ็ดงาน เลามัก เลาอ้วนปั๊บเลยเดะ จากที่เลาได้ใส่เสื้อไซส์ M อะ ไซส์ S เลาก็ใส่ได้อะ ตอนเนี้ยต้องใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล แล้วนะ น้ำส้มเนี่ยแซ่บมากหลาย ของแบรนด์นี่เด้อจ้ะ ของแบรนด์นี่นะ แม่นแม่ ต้องซื้อมาสองกล่องเด้อจ้ะต่อหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ butter นะ กระดาษทิชชู่สี่หลอดอยู่ข้างเทิงกระดาษทิชชู่ก็ห้าสิบเซนต์ราคาส่ำเก่าเด้อจ้ะ ก็ เป๊ปซี่นะ บ่รู้ว่าสิโดนลิขสิทธิ์เพิ่นหรือเปล่า เป๊ปซี่ตัวนี้เด้อจ้ะมันสิเขียนคำว่า diet เนาะ อ่ามันสิบ่มีน้ำตาลเด้อจ้ะสำหรับคนที่เขาเป็นเบาหวานน่ะจ้ะเขามักกิน เขามักดื่มเป๊ปซี่ตัวนี้นะ แล้วก็สิมีนมของ เมลิน่าเด้อจ้ะซื้อนมมาให้เลาใส่ขวดกินเนาะแต่เลาบ่มักกินขวดดอกเลามักดูดหลอดนะสิให้ลูกหย่านมแล้วก็สิเป็น อ่า อยากนำเสนอมากเลยอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ น้ำยาซักผ้า <laughs> อยากนำเสนอน้ำยาซักผ้า Tide Downy สุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ ก็ต้องไปซื้อ Downy ซื้อ Tide มาใช้ เพราะว่า เอ่อ ตัวเจนน่ะเนาะ มันเฮ็ดให้ผ้าเหม็นอับ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังเด้อจ้ะ ถ้าว่าพวกข้อยใช้อะเหม็นอับแล้วลูกข้อยก็แพ้แหม ก็เลยต้องหันกลับมาใช้ Tide คือเก่าเด้อจ้ะ แล้วก็สิมีผสม Downy สำหรับ เอ่อ ของเด็กน้อยเนาะ ไอ้ สามารถซักของเพิ่นได้นำจั่งซี้แหม อันนี้ล่ะอยากนำเสนอ <laughs> แม่บ้านที่อยู่ในอเมริกา ใช้ตัวนี้ล่ะเด้อจ้า ดีที่สุดเหมาะสำหรับผิวเด็กน้อยนำนะ สำหรับคนแพ้เด้อหอมคัก ผสมน้ำยาไอ้ปรับผ้านุ่มมาพร้อมเด้อ ตรงนี้ก็จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ โรสแหน่เด้อจ้า ก็สิมา นำเสนอ สิรีวิว ตลอดก็คงเป็นไปบ่ได้เด้อจ้า ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนอยู่ในอเมริกาเนาะว่าเป็นจั่งใดแต่ละครอบครัวการใช้ชีวิตเนี่ย เขาเป็นจั่งใดเขาเหมือนกันบ่จั่งซี้แหมนะ แล้วก็ ฝากผลงานไว้แหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุก Subscribe ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ ทุกวิว ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคน เพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจจนให้ข้อยได้เห็น ช่องของข้อยเนี่ยได้มีหนึ่งล้านวิวกับเขากับคนอื่น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณ ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งนะคะ ที่มาให้กำลังใจที่มาเฮ็ดให้วิวมันขึ้น ให้ข้อยได้มีบุญตาได้มีวาสนาได้เห็นช่องของข้อยได้มีวิวหนึ่งล้านวิว ขอบคุณหลายๆอีกเด้อค่ะนะขอบคุณ YouTube ขอบคุณที่เพิ่นคอยแบบ support คอยดัน คอยแนะนำ คอยไกด์ ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้านะขอบคุณที่ว่าให้ได้มีมื้อนี้ให้ได้มีรายได้นะถึงว่าสิได้บ่เยอะแต่ว่าก็มีรายได้เด้อจ้าก็ยังพอเห็นเงินรายได้เงินเดือนแล้วก็ไอ้ที่เห็นคือว่าที่ภูมิใจคือเห็นวิวนี่แหละถ้าบ่มีแบบแฟนๆพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนอ่าพี่ๆทุกคนที่มาให้กำลังใจก็บ่มีโอกาสได้เห็นหนึ่งล้านวิวกับหมู่เขาเด้อจ้าขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้าโชคดีมั่นหมานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาสุผู้สุคนเด้อจ้าไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย